สบายดีเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวบีสิมาลำกลอนลำที่บ่าวบีแต่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกลอนลำแฟนเฮาเอาผัวแล้วพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ฮอดหน้าหนาวแล้ว เขาเจ้าคือสิเอาผัวหมดแล้วล่ะ <laughs> กลอนลำนี้บ่าวบีแต่งไว้ แต่ว่าทำนองนี่ยังบ่ทัน บ่าวบีก็ยังบ่ทันจำบ่ทันแม่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ผิดพลาดหม่องใดก็ให้คำติชมได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกลอนลำแฟนเฮาเอาผัวแล้ว ขอบใจหลายเด้อล่ะ ที่น้องยังอาสา มาเชิญอ้ายไปงานแต่ง ลาคำเอ่ย อ้ายนี่ฮักน้องแฮง ได้ฮับซองเกือบสิบ้า น้ำตาร่วง ห้ามบ่ทันทำกันได้ แม่นจั่งใดน้อละนาง โอ้ย โอ้ย คนลวงเอ้ย ฆ่าอ้ายให้ตายทั้งเป็นเลยบ่ ฮักที่เผารอ วันนี้มาส่งบัตรเชิญ ขอบใจเลยล่ะ ที่ยังเห็นอ้ายเป็นคน ให้เจ้ามีสุขหลายล้น กับคนที่น้องเลือกเขา ฮักเฮาที่อ้ายถนอมหลายปี แต่มาวันนี้คนดีเฮ็ดได้ลงคอ คือบ่ฆ่าอ้ายให้ตายจมดินโลดหนอ ความฮักสองเฮาเคยก่อ น้องมาฆ่าอ้ายทั้งเป็น ได้เห็นเจ้ามากับหนุ่มคนรวย ใส่ชุดสวยๆ ถือซองมาส่งให้อ้าย ฮู้อยู่บ่ล่ะ น้ำตาของอ้ายมันไหล เจ็บช้ำทรวงใน หัวใจแทบขาดทันที มาวันนี้ฮักมาหลายปีต้องเศร้าหมองหม่น เจ้ามีคนมาแทนที่อ้าย โอ้ยนางน้องสังลา เห็นน้องลาเคียงคู่กับเขา หัวใจเฮาเกือบมันหยุดเต้น ได้มาเห็นตอนเจ้าป้อนไข่ หมากหัวใจมันแทบสิขาดสิเป็นบ้าป่วยตาย หัวใจเป็นหยังจึงบ่ลืมเขา ทั้งที่โตเฮาฮู้ดีว่าเขาแต่งดอง เข้ามาในงานหวังว่าจะมาส่งซอง เมื่อมาเห็นน้อง หัวใจมันสั่นทั้งตัว ทูนหัววันนี้น้องเป็นของเขา ขอให้นงเยาฮักเขาให้สมดังใจ ให้เขาฮักน้อง คืออ้ายฮักเจ้าสามใบ ส่วนว่าตัวอ้ายบ่ตายแต่มันซ้ำใน ถ้าต่อไปต้องมานั่งลืมสุรา ให้ลืมเขาซา มึงอย่าเศร้าเลยหัวใจ เมาอยู่คนเดียว เอาเหล้าเป็นเพื่อนปลอบใจ เฮ็ดหยังบ่ได้ ต้องมาเอาเหล้าล้างใจ ทำกันได้งึดมากหัวใจของเจ้าเด้อุ่น เอาบุญแอวยังเซินให้อ้ายไปร่วมในงาน เงินได้ล้านเขาแต่งเขาขอ ส่วนตัวเฮาน้อได้แต่นั่งไห้ เฮ็ดกันได้เฮ็ดไปโลดอุ่น ถือว่าบุญอ้ายน้อยเด้อบ่ได้ร่วมนาง ตายกะซ่างโตพี่คนเดียว อย่าเหลียวแลอ้ายมันคนแพ้ ขอเพียงแต่แฟนอ้ายเนื้ออุ่น มีสุขเถิดน้องงานดองเจ้ากับเขา ฮักสองเฮาคงจบส่ำนี้ ขอให้สุขี เลิฟแฟนอ้ายเออ กะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกลอนลำแฟนเฮาเอาผัวแล้ว แต่งเองฮ้องเองพี่น้อง ให้คำติชมได้เด้อ